สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายในเรื่องของอุปนิสัยเบื้องลึกนะคะของคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ ก็ชาวราศีพฤษภเนี่ยสัญลักษณ์ของคุณเนี่ยก็เป็นดาวศุกร์นะคะ แล้วก็เป็นคนธาตุดินนะคะ อิทธิพลของดาวศุกร์ส่งผลให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่ รักสวยรักงาม รักการแต่งเนื้อแต่งตัว ชอบดูแลตัวเอง ชอบความสะอาดสะอ้าน หรือเป็นคนที่ชอบเสียงเพลง เสียงดนตรี ชอบสนุกสนาน นะคะ ชอบเที่ยวนะคะ ชอบสังสรรค์ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ หรือจะเป็นคนที่จะแปลว่าชาวราศีพฤษภคุณเป็นคนที่ มีความเจ้าชู้อยู่ในตัวเองนะคะ ราศีพฤษภเนี่ยนะคะก็เป็นบุคคลที่มีความแน่วแน่นะคะ มีความมั่นคงนะคะ เป็นคน รักครอบครัว ถ้ามีคู่ชีวิตนะคะ ก็จะเป็นคนรักบ้านรักครอบครัวเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเครือข่ายมีเพื่อนฝูงเยอะ ด้วยความที่ว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่มี เรียกว่าเป็นคนที่ มีอัธยาศัยดีกับคนรอบข้างกับทุกคนนะคะ เป็นคนที่ชอบเที่ยวชอบสังสรรค์ชอบรื่นเริงชอบบันเทิงต่างๆเนี่ยทำให้คุณเป็นคนมีเพื่อนเยอะมีมิตรสหายเยอะมีคนรักใคร่ ปองดองคุณเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภถ้ามีรัก คุณก็ จะมั่นคงหรือมีความซื่อสัตย์ในความรักเกิดขึ้น ชาวราศีพฤษภเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราศีแห่งการดูแลเอาใจใส่ผู้อื่นได้เป็นอย่างดี นะคะ เพราะว่า ตัวคุณนั้นเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งเนื้อแต่งตัวต่างๆ สุขภาพ คุณจะดูแลตัวคุณเอง รวมไปถึงถ้าคุณมีคู่หรือคุณชอบใครรักใคร คุณก็อยากที่จะดูแลคนคนนั้นให้ดีด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูแลเอาใจใส่ผู้อื่นเป็นอย่างดี นะคะ เป็นคนที่สามารถ ที่จะพึ่งพาอาศัยได้นะ ชาวราศีพฤษภเป็นคนที่ชอบให้การช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เห็นผู้อื่นตกทุกข์ได้ยากเนี่ยคุณจะเข้าไปช่วยนะคะ แล้วก็เป็นบุคคลที่ซื่อสัตย์เป็นอย่างมากนะคะ ซื่อสัตย์ในเรื่องของการทำงาน ซื่อสัตย์ในเรื่องของความรัก แล้วก็เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ตนเองดีด้วย แล้วก็ดูแลเอาใจใส่คู่ครองคนรักเป็นอย่างดีด้วยนะคะต้องบอกว่าคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ถ้าคุณมีเพื่อนคุณก็จะเจอเพื่อนที่ จริงใจนะคะ เป็นคนที่มีความ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ซื้อใจคนซื้อใจเพื่อนนะคะเป็นคนที่ชอบสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อน นะคะคือจะเรียกได้ว่าชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะมีเพื่อนคอยปลอบใจคอยปลอบโยนหรือมีเพื่อนคอยห้อมล้อมนะคะ ในเรื่องของการดำเนินชีวิตต่างๆเนี่ยคุณจะเต็มไปด้วยเพื่อนฝูงเต็มไปด้วยกัลยาณมิตรค่อนข้างที่จะมากนะคะเป็นคนที่รักความยุติธรรม นะคะแล้วก็เป็นคนที่ มีเป้าหมายหรือมี การพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะในเรื่องของการดำเนินชีวิตต่างๆบนโลกนี้ ชาวราศีพฤษภคุณเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายไม่ว่าจะทำการสิ่งใดเนี่ย ก็จะราบรื่นนะคะหรือจะแปลว่า คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องครอบครัวหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยเอ็นดูคุณนะคะด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีคุณก็จะได้รับการอุปถัมภ์การช่วยเหลือหรือคนรอบข้างเขาเอ็นดูรักใคร่คุณเป็นอย่างมากนะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยต้องบอกว่าสัญลักษณ์ก็คือเป็นวัวนะคะก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความแน่วแน่นะคะเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะเป็นคนที่สามารถที่จะปกป้องคนอื่นได้นะแล้วก็เป็นคนที่อ่อนโยนสุภาพ นะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะคุณไม่ชอบที่จะไปทำร้ายหรือไม่ชอบที่จะไปดูถูกผู้อื่นนะคะไม่ชอบดูถูกผู้อื่นไม่ชอบแบ่งชนชั้นวรรณะ ไม่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นแต่ ใครอย่ามายุ่งเรื่องของคุณนะคะ อารมณ์ในด้านของอารมณ์เนี่ยอารมณ์ของชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่ ถ้าโกรธก็โกรธยากแต่ถ้าได้โกรธก็คือโกรธแรงนะคะคือ คุณเป็นคนที่ไม่อะไรกับใครนะคะแต่ถ้าคุณได้โกรธได้เกลียดใครเนี่ยก็คือว่า ค่อนข้างที่จะโกรธนานหายนานนะแต่ว่า เป็นคนที่ไม่ค่อยโกรธใครนะคะด้วยความที่ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาว ประจำตัวของชาวราศีพฤษภเนี่ยทำให้คุณเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างสุนทรีอารมณ์แบบสลักสนุกสนุกสนานไม่ค่อยเครียดอะไรมากมาย นะคะ แต่ถ้าใครมายุ่งกับคุณหรือมาเบียดเบียนคุณเนี่ยคุณก็ไม่ยอมนะคะก็ถือว่าเป็นคนที่มุทะลุเป็นคนที่ถ้าเขาไม่ให้เกียรติคุณคุณก็ไม่ให้เกียรติเขาเช่นกันนะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่ อ่านใจคนได้อ่านใจคนเก่งด้วย นะคะเป็นคนที่สามารถที่จะเดาสถานการณ์ ภายนอกหรือเดาจิตใจคนได้นะคะสามารถที่จะเรียนรู้ นะคะหรือเป็นคนที่พัฒนา ต่อยอดนะคะ ในเรื่องของตัวตนของตัวคุณได้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ไม่หยุดแก่การเรียนรู้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นคนที่สมบูรณ์แบบคนนึงแหละ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะมีความมั่นคงเป็นหลักเป็นแหล่งได้ด้วยเช่นกันนะคะ สัญลักษณ์ของชาวราศีเมษอิทธิพลที่เป็นวัวกระทิงเนี่ยก็ทำให้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่ทำได้ทุกอย่าง ถ้าต้องการทำได้ทุกอย่างตามใจที่คุณปรารถนา เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ด้วยนะคะ แต่ไม่รังแกใครแน่นอนนะคะ นิสัยของคุณเนี่ยนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณจะกลัวในสิ่งที่ตนเองไม่รู้ นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณขาดความมั่นใจในตัวเองนะ แต่เป็นเพราะว่าคุณเนี่ย มีความต้องการนะคะ ในเรื่องของ คือ คุณเนี่ยจะกลัวในสิ่งที่ตนเองไม่รู้นะคะ แต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ถ้าไม่เข้าใจในสิ่งไหน ไม่เคยเรียนรู้ในสิ่งไหน คุณจะเก็บข้อมูลในสิ่งนั้นก่อน นะคะ เก็บหรือศึกษาก่อน จะเป็นในลักษณะนี้ นะคะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภเนี่ย เวลาเจอปัญหาใดๆเนี่ย คุณ จะสามารถรับมือกับปัญหานั้นๆได้ นะคะ แล้วก็ปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาถาโถมในตัวคุณเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ย สามารถที่จะมีไหวพริบมีปฏิภาณในการแก้ไขปัญหาที่คุณเจอได้ จะเป็นในลักษณะนี้ด้วย แล้วก็ชาวราศีพฤษภเป็นบุคคลแห่ง เป็นราศีแห่งความเสน่ห์นิยม เป็นราศีแห่งเนื้อหอม เสน่ห์นิยม มีคนรอบข้างหมายปอง ใครเห็นก็อยากพูดคุย ใครเห็นก็อยากเข้าคบหา จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ ยิ่งถ้าเป็นในด้านของความรักเนี่ย เวลาคุณไปชอบใคร ไปจีบใครเนี่ย ก็มักจะจีบติด ได้คนคนนั้นมาเป็นแฟนนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ มีคารมคมคาย สามารถหว่านล้อมผู้คนนั้นได้นะคะ ขอฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ